เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Still Da Stardew Valley เฮ้ยวันเล่นะครับ อยู่กับผมบอสนะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Stardew นั่นเอง แล้วตอนนี้อยู่ใน summer หน้าร้อนนะครับ หรือว่าฤดูกาลที่ร้อนที่สุดของเกม Stardew นั่นเองครับ ซึ่งถ้าเป็นชีวิตจริงคนไทยคงน่าเบื่อมากครับ เพราะว่าเมืองไทยหน้าก็ร้อนอยู่แล้วครับ อันนี้ผมปลูกต้นพริกนะครับ รดน้ำต้นไม้ก่อน มีเวลาเกิดหกวัน โอ้เย่ เอ้ารถนี่ไม่เหรอ รถเข้าไป อ่ะรถเข้าไป เอ้าน้ำหมด โหชีวิต ดูดิ น้ำลดด้วยอ่ะ รถไปก่อน รถไปก่อน อ่ะ เกิดแล้วนะครับ ปรับไมค์ก่อน อ่า ปรับเสร็จแล้ว มาไปต่อกันเลย ตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบ เพลลี่เอ้ย อาบิเกลชอบอะไรหรือเปล่านะครับ เราเนี่ยไม่รู้ใจเลย มา ตอนนี้หัวใจเพลลี่มีสองดวงครับ เนื่องจากเราให้ของขวัญในวันเกิดของเขาครับ เฮ้ยน้องแมวยังไม่ได้ให้เลยอ่ะ น้องแมวอยู่นี่ เดี๋ยวค่อยให้นะครับ ที่เดี๋ยวเราหยิบไปให้ก่อน น้องแมวจ๋า อยู่นี่ น้องแมวก่อน รอก่อน เดี๋ยวพี่เราเอาน้ำไปให้ หิวก็ไม่บอก แมว เอาเลยครับ เดี๋ยวตอนนี้เราต้อง เราให้ของขวัญอาบิเกลไปแล้วหนึ่งครับ แต่เขาไม่ชอบนะครับ ผมให้ปลาเขาไป <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะชอบปลา วิธีใครรู้ว่าอาบิเกลชอบอะไรนะครับ บอกผมนะครับ เฮ้ยเชิญสวัสดีเพื่อน ฮะ คุณต้องการอะไรกันแน่ ไปพ้น เอาได้ผมดิ เฮ้ย วันที่สี่วันเกิดแจ๊ดครับ ไม่เปิด เปิดเก้าโมง เดี๋ยวรอก่อน เฮ้ย คุยถังขยะสิ หนังสือพิมพ์ ไอ้บ้า นี่ไม่มีอะไรครับ มา อาบิเกลเปิดแล้ว หวัดดี เนี่ยอาบิเกลครับ อาบิเกล อากาศก็ชื้นแถมเหนียวด้วยน้ำผึ้งและเกสรตั้งฤดู แค่คิดก็อยากจะเป็นลมแล้ว อ๋อครับ ไหนขยะเอาไหม <laughs> ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวหัวใจลดครับ มา เดี๋ยววันนี้เราจะไปเหมืองแร่กันนะครับ ผมติดเหมืองแร่มากเลยตอนนี้ อยากได้แร่ใหม่ๆมากเลย ดูซิว่าเราจะเจอ พวกดอกไม้ไหม เก็บไปให้อาบิเกลเดี๋ยว มาครับ เฮ้ยโรบินหวัดดี ถ้าเธออยากพัฒนาสิ่งก่อสร้างในฟาร์มของเธอบอกฉันได้ ครับครับผม แต่เรายังไม่มีงบนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเจอคุณลุงแน่เลย เนี่ยคุณลุง คุณมาเยาะเยาะเย้ยฉันเหรออ๋อไม่ได้มา ฉันแค่สนใจแต่เรื่องของตัวเอง ครับผม ไม่ได้มาเยาะเย้ยนะลุง ผมไม่ ผมไม่รังแกคนไร้บ้านหรอกนะลุง โอเค ชั้นที่สี่สิบ ไปรับชั้นสี่เอ็ด เออเนี่ยอะไรเต็มเนี่ย ปัดแล้วมันได้อะไร เฮ้ยไอ้นี่อะไรอ่ะ อ๋อ แร่ใหม่ครับ แร่ใหม่ หนูอยากทำบอมเชอรี่มากเลยอ่ะ อืม ขุดไปก่อน เฮ้ย มีหนูด้วย เฮ้ย ไปก่อน เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ใช่หนู เฮ้ย แร่อะไรอ่ะ iron โอ้โห ได้แร่เหล็กครับ เนี่ย เฮ้ย โอ้หินคอร์สประกาย iron อีกแล้ว iron เหรอ iron iron นี่แน่ สี่ ห้า หก โอ้โห โอ้โห หินเต็ม โถย ออกไป อืม อืม เดี๋ยวตัวนี้จำได้ มันเป็นในนี่ครับ มันต้องให้ โอ้ย ตายบอ มันไม่ drop มาเว้ย อืม ไม่ drop มา ไม่ drop มา นี่ iron เพียบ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  โอ้ ขอบคุณมากพระเจ้า นี่อะไรอ่ะ ช่างตีเหล็กสามารถปล่อยให้คุณได้ เฮ้ย ดีเลย เดี๋ยวไปชั้นสี่ห้าก่อนครับ หืม สลามเต็มเลย ตีไปก่อนครับ ตีดิ ตายดิ ตาย ไอ้บ้าไอ้สลามพวกนี้ ไม่ตายที มัน drop ได้มาก อืม อืม ไปชั้นที่สิบสี่ครับ นี่ เฮ้ย แร่เหล็กแล้ว แร่เหล็ก โอ้โห เป็นอะไรที่ดีมาก เดี๋ยว จะฟังเสียงสิครับ เฮ้ย มีมาแหละ มีน้ำมาแน่เลย ไป ไป จะมาใกล้ค่ะ รำคาญพวกนี้มากเลยครับ อืม เอาเศษนี่มา เดี๋ยวดูกันเผื่อมีทางเดิน เราจะ โอ้โห โอ้โห มาเต็มกันเลย มาเต็มเลย มาเต็มเลย มาเต็มเลยครับ ตายสักที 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 อันนี้ drop มาเลย อืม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  อืมอืมอืมตายไหมตายบอตายบอตายบอตี ตีเข้าไป อืมได้โคแล้วหนึ่ง อืมได้โคแล้ว ได้โคแล้ว สลาม สลาม อัดมุม อัดมุมเข้าไป อืมไอ้นี่ก็เอาจังเลย ไม่รู้ว่ากดอยากจะจากไหน ตายไหม เออ อันนี้ด้วย นี่ นี่ เราได้โคแล้วครับ แต่ไม่มี copper โอ้โหซวยอีกแล้ว ชีวิตชีวิตต้องเดินต่อไปครับ อืมหาเอา หาเอาก็ได้ อืมอืมนี่ไงสี่ห้า โอ้ยลิฟต์เปิดแล้ว บ่ายสองโมงครึ่ง มีอะไรไหมแถวนี้ อืม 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 ขุดยากเย็นจริงๆ ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวกลับบ้านก่อน วันนี้เราได้นี่ด้วย เฮ้ย ทำแท่งเหล็กได้ด้วยนี่จำได้นะต้องมันต้องหลอมก่อนครับ ตื้อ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  เดี๋ยวไปกิวซิว่ามีอะไรให้ดูมั่งกิวนักสู้ นี่ครับกิวกิว เฮ้ย มีอะไรมาขายมั่งเพื่อน ฉันว่าจะซื้อของนายหน่อยอะ โอ้ เฮ้ย อันนี้บวกแปดถึงสิบสี่ดาบของโจรสลัด อันนี้แปดถึงสิบสี่ ด้านนี้ของเราอ่ะ สี่ถึงแปดดาบเก้า แปดสิบห้า แปดสิบสี่ อันนี้เก้าถึงสิบเจ็ดโอ้ยพันห้าเอาดิครับจังหวะนี้ เราขายเจ้านี่ไปด้วย อืมโอ้ นี่ดาบนี้ครับเราต้องการ มาเฮ้ยอบิเกล เฮ้ยลุงว่าไงลุง โอ้ยตอนนี้อยู่กันสองคนแล้วครับอบิเกลน่าจะมาดูสายน้ำนะครับ แล้วก็เห็นเงาผมนะครับ ไปแล้ว ไม่มีดอกไม้เก็บเลยครับช่วงนี้ น่าเบื่อจริงๆ เออน่ะมันเก็บได้ แต่เราเข้าไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวเข้าบ้านก่อน อืม ทำไมมันเก็บไม่ได้อ่ะ ลองหาของถังขยะครับ มันจะได้ของดีเสมอเลย เฮ้ย อเมลี่ ว่าไงบอส โอ้สวัสดีครับ วันนี้เราคุยไปแล้วนี่หว่าอันนั้น บ้านเฮลี่เออไปค้นขยะดูสิ ไม่มี เฮ้ยได้ปลา ปลาแบกปลาใหญ่หรือปลากระพงเป็นปลากว้างเป็นปลาที่แพร่พันธุ์อาศัยอยู่ในทะเลสาบ หรือได้ปลา เป็นของที่ดีครับเฮ้ยใครอะวินเซนต์เฮ้ยวันนี้แม่ไม่อนุญาตผมกินหมากฝรั่งอีกแล้ว อะไรนะหัวเราะ สวัสดีค่ะ เอ้าแล้วแพนนี่เราจะคุยกับแพนนี่สักหน่อย เฮ้ยดอกไม้ใช่เลยใช่เลย นั่นแน่ อาบิเกลเอ้ยวันนี้มันเฮลี่เนี่ย เธอสกปรกไปทั้งตัวเลยเอ้า ว่ากูสกปรกอีกไอ้นี่นี่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะเอาต้นถั่วหอมไปให้นะครับ ที่อเล็ก แฟนเฮลี่ครับ หรือแฟนพี่เอกฮาร์ลเกอร์ครับ ไปต่อกันเลยครับ แพนนี่กลับบ้านยังเอ้ยกลับบ้านหรือยัง อาบิเกลยังไม่น่ากลับบ้านนะ เฮ้ย ไม่เจอบิเกลเลยอะอะไรวะ โอ้ยมากันเต็มเลยนี่ใครอะเอาโจดี้ โอ้ยมามา มาล่าก็มาอะไรวะ ดูซิว่าอาบิเกลอยู่ในครัวหรือเปล่าครับ อาบิเกลยังไม่กลับบ้านเลย นี่ เดี๋ยวเราไปดักรอครับเราจะให้ของขวัญเขา อาบิเกล เธอกลับมาบ้านหรือยัง เดี๋ยวเราไปหาอาบิเกลดูนี่อันนี้โรบิน นี่ไงอืม ไม่กินหรอก เออรู้ได้ยังไงอ่ะเราหิวอยู่นะมันดูน่ากินมาก เฮ้ยสีเขียวแล้วโอ้สองแล้วครับ โอ้โห ปลาปลื้มจริงๆเดี๋ยววันนี้เรากลับบ้านก่อนครับ โอ้โห ตอนนี้เมืองกำลัง มืดเข้าไป ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเติมน้ำก่อน นี่นะ ดูซิพรุ่งนี้ฝนจะตกไหมนะ เฮ้ยยังไม่ได้ขายของเลย อ้าว อะไรอ่ะ นิวคุกกี้ อ๋อแต่วันนี้ไม่ได้ขายของเลยครับ ฝนตกหรือเปล่าฝนตกโธ่ไม่ตกอีก เฮ้ยแต่เริ่มโตแล้วครับ โอ้โหมีเงาเมฆด้วยครับ วันนี้เป็นวันที่สดใสจริงๆเอาน้ำหมด นี่วันนี้มีจดหมายมาด้วยครับ สวัสดีเพื่อนยาก ช่วงนี้ทะเลสาบบนภูเขาช่างเมตตาผมจริงๆ ผมอยากจะแบ่งโชคลาภให้คุณด้วย อืม ลี อะไรเนี่ยมันคืออะไร ปลา ปลาดุก โอ้โห ปลา ปลาดุก แต่ก็ดีครับ โอ้ยแมว เจ้าบอล เจ้าบอลครับ เราตั้งชื่อว่าเจ้าบอลจำได้ละ โอ้ย เดี๋ยวเข้าไปเก็บของก่อน เก็บ ปลานี่เพื่อน ถังขยะเดี๋ยวเอาไปขายครับ เฮ้ยเอามานี่ดิ ไหนดูซิ บอส มันน่าอายจริงๆที่ฉันจะพูดเรื่องนี้กับคุณ คือฉันหาทาง หากางเกงสีม่วงนำ นำโชคไม่เจอ ฉันไม่รู้จะบอกยังไงกับใครดี เว้นแต่คุณ คุณคือคนเดียวที่ฉันไว้ใจ ถ้าคุณเจอมันแล้วนำมาให้ฉันอย่างระมัดระวังด้วย แล้วฉันจะยินดีจ่ายให้อย่างงามเลย ขอบคุณ นายกเทศมนตรีลีวิส โอ้โหย ไหน ค้นหาแล้วคือกางเกงชั้นสีม่วงของเทศมนตรี กางเกงชั้นใน อ๋อ แล้วมันจะอยู่ไหนล่ะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งดิ เดี๋ยวเราขายของก่อน นี่ สี่อันนะครับ ขายถังขยะไปก่อน และอีกอันหนึ่งก็คือแซป จัดของ เอ้า ไปครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยบิ๊กเกียวก่อน ดูซิเจออะไรไหม วันนี้ไม่เจอของเลยเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราต้องไปบ้านลีวิสนะครับ เพราะว่า เราจะได้ เขาบอกให้เราไปคุยกับเกงในเขาอย่างลับๆครับ วันนี้พรุ่งนี้วันนี้ร้านปิด ใช่ วันนี้ร้านปิด แล้ววันนี้ก็เป็นวันเกิดแจ๊ดด้วยครับ เฮ้ย เออ ใช่ วันพรุ่งนี้วันเกิดของแจ๊ดนะครับ ผมจะ ซองขยะอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปบ้านของ เฮ้ย นี่ไง ต้นถั่วเขียว เปิดขยะดู แล้วเจอแว่นตาครับ เจออะไรไม่รู้ มาครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ ไปที่บ้านนายกเทศมนตรีนะครับ เราจะไปหากางเกงในชั้นในสีม่วง ไหนท่านอยู่ไหน อยู่นี่นี่เอง เปิดไม่ได้ครับ ต้องสนิทกับท่านลิวิสก่อน แม่กระพุนพระจันทร์มาที่นี่เร็วๆนี่มันเป็นครึ่ง มันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับหมู่บ้านนี้เลยล่ะ อ๋อครับ จะหาที่ไหนเล่า ผมไม่รู้ครับว่ากางเกงในเขาหายไปไหน อืมกางเกงในหายเหรอ อยู่ในนี้เปล่า เฮ้ย อันนี้บ้านของแพม มีฟาร์มอยู่ในหมู่บ้านนี้มันติดต่อหมู่บ้านเรานะ อ๋อครับ เฮ้ย อเล็กว่าไงเพื่อน ไงเล็กว่าไง อ๋อวันนี้เราทำไม่ได้ วันนี้ปิดนะครับ พรุ่งนี้วันเกิดแจ๊ส เดี๋ยววันนี้เราจะไป ไปขุดเมืองแร่กันดีกว่า ในเมื่อไม่มีอะไรทำเรา ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เรามีเงินอยู่ห้าร้อยเก้าสิบสอง เราซื้ออะไรไปวะ เราซื้อดาบนี่มาจำได้ โอ้ยลุง ผมมีของจะให้ลุงนะ ให้เลยดี ไม่มีของให้เลย เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวหาของให้ลุงก็เดี๋ยวครับ เราสงสารคนไร้บ้านครับ ไปเลย ตึงห้าสิบห้า โอ้โหย ปัดไปก่อนเลย ขุด ขุด อืม ไม่เจอ ไม่เจอ ไม่เจออีกแล้ว ชั้นสี่สิบห้า ชั้นที่เยือกหนาวที่สุด อืม ขุดไปก่อนครับ ไม่เจออะไรเลย ปัด ปัดไปเลย ปัดไปเลย อ้าว ไหน ขุดนี้ อืม ชั้นนี้แหละครับ ลงไปเลย สี่สิบหก โอ้โห ชั้นมันว้าหวิว เฮ้ย นี่มัน แร่ม่วง เฮ้ย แร่นี้เหรอ เก็บมาก่อน นี่ อัดมุม อัดมุม ไม่ตายก็รู้ไป อุ๊ย ชั้นสี่สิบเจ็ด เฮ้ย นี่มันโค ไอ้โค ไอ้โค โอ้ ไม่มีอะไรเลย ขุดไปก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อือหือ อิสลามอีกแล้ว อุ้ย สามสิบหกเลยอะไรวะ อุ้ย โถ ไม่โดนเลย หึ ลากต้นไม้ฤดูหนาวหัวเพิด โอ้โหย ได้ของดีมากินอีกแล้วครับ อ๋อ เดินไปไม่ได้ อืม อืม ไม่เจอไม่เป็นไร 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 ไม่เจอ จริงเหรอครับ งับ อือหือ อร่อยครับ บวกต้องห้าสิบ เอ็ม จี เนี่ย ขุดไป ไม่เจออะไรเลย อะไรฟระ ให้ทางผมหน่อยครับ พระเจ้า เดี๋ยวเอนจี้ผมหมด เราเจอสลามอีกแล้ว อืม อืม อะไร อะไรพี่ อะไรสลามพี่ อะไรของสลาม อืม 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 เล่นมาก เดี๋ยวเจอกันครับ เฮ้ย เมื่อไหร่เจอทางลงวะ รู้งี้ผมพก copper มาเดี๋ยว ทำ cherry bomb อืม อืม ยังไม่เจออีก เจอไหมเนี่ยชาตินี้ โอ้ย ชั้นห้าสิบอ่ะ เฮ้ย เจอเจ้านี่อีกแล้ว อืม เอ้า กันไม่ได้ กันไม่ได้ครับ ไป ออกไปซะ โอ้ ออกไป โอ้โห ไอ้เจ้าพวกนี้นี่ เกลียดมากเกลียดใหม่ ต้องขุดเจอแล้ววันนี้ ต้องเจอแล้ว ต้องเจอแล้วล่ะ ต้องเจอแน่นอน เฮ้ย ไม่เจอ ไม่ได้หินเลยครับ <laughs> ขุดไม่ได้อย่างเงี้ย อืม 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 อีกสิบสี่ หนึ่ง สอง สิบ ยี่แปดละ เจ็ด หก โอ้ย เหลือห้า ขึ้นเดี๋ยวขึ้นดีกว่า Leave the manners เราจะต้องให้แร่เหล็กครับ นี่ไม่ให้แร่เหล็กเดี๋ยว คุณลุงเข้าไปแล้วครับ มาแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงแล้วครับ เรากำลังจะเดินไปเรื่อยๆครับ เฮ้ย เออ เดี๋ยววันนี้เราไปดูชายหาดดีกว่า เฮ้ย เมื่อกี้ ไอ้ผมไปซูเปอร์ไซย่า เดินลงไปเรื่อยๆครับ ลงไปอีก เอ้า อ๋อ ลงอีก ลงอีกทางหนึ่ง ถ้าเสียงพูอะไรไม่ต้องตกใจครับ เสียงหายใจผมเองครับ มันลงไม่ได้วะ ตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห เฮ้ย ไม่ใช่ เอ้ย อบิเกล อบิเกล ยังไม่ได้แวะคุยด้วยครับวันนี้ ดีจัง ฉันอยากจะอยู่ในบ้านฟาร์มเก่าๆแบบเธอจัง เสียแต่ พื้นไม้ ละอองฝนที่เคลื่อนไหวอย่างช้าๆ สถานที่เก่าๆนี่มีอะไรพิเศษอยู่เรื่อยเลยนะ โอ้โห อยากอยู่กับผมก็ไม่บอกหรอกครับนี่ เอ้า ไอ้ลุงมันบริจาคของ ลุง ใช่แล้ว บริจาคเลยได้มั่ง เออเนี่ย บริจาคไปเลย บริจาคตรงไหนดี ตรงนี้ อุ้ย ได้ของแล้วครับ เขามีของอะไรให้ผมอ่ะ เมล็ดเมลอน โอ้โห ดีมาก บิเกลกลับบ้านเร็ว บิเกล หกโมงแล้ว เดี๋ยวหกโมงเขาต้องกลับบ้านครับ นั่นไง กลับบ้านแล้วครับ ครับ กลับบ้านเดี๋ยว เอาเลยครับ ตอนนี้เราขายปีกัน ขายแร่นี่ด้วย ช่างตีเหล็กสามารถเปิดให้คุณได้ เดี๋ยวขายเจ้านี่ก่อน แล้วก็สลามนะครับ แล้วก็ไอ้แว่นบ้านนี่ด้วย หนังสือขยะก็เช่นกัน ขายไปเลย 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 อ่า ตอนนี้เหลือแต่ นี่แล้ว ไปแล้วครับ อืม อันนี้เราเรามีโคอยู่นี่จำได้ โอ้ดีเลย เดี๋ยว อืม เก็บของไว้หมดก่อน นะครับ นอนละ เอาละครับ แล้วขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ แล้วคราวหน้าเราจะมาเจอกันใน Stardew part ที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ขอติดตามชมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เจอกันเมื่อชาติต้องการครับผม